ในนามของบริษัท SAAC Motor CP นะครับ แล้วก็บริษัท MG Sales ประเทศไทยจำกัดนะครับ ผมขอต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่บูธรถยนต์ MG ภายในงาน Motor Expo 2022 ในครั้งนี้นะครับ ปัจจุบันนะครับ ตลาดรถยนต์ไฟฟ้าต้องเรียนว่าในประเทศไทยเนี่ยมีการขยายตัวเป็นอย่างมาก แตกต่างจากเมื่อ 3-4 ปีก่อนนะครับ ก่อนที่ MG จะเข้ามาเป็นผู้บุกเบิกตลาด แล้วจนวันนี้นะครับ ผมเรียนได้ว่าเราเป็นผู้นำในตลาดรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทย พอนับจนถึงวันนี้นะครับ เรามียอดจำหน่ายสะสมนะครับ เป็นรถยนต์ไฟฟ้านะครับ รวมมากกว่า 6,000 คันนะครับ MG เนี่ยครับผมเชื่อว่าเราทำให้คนไทยสามารถที่เป็นเจ้าของรถยนต์ไฟฟ้าได้ง่ายขึ้น แน่นอนครับ จะต้องมีประสบการณ์ที่ดีด้วยเทคโนโลยีและความทันสมัยที่เรามีมอบไว้ให้ในรถ MG ทุกรุ่น วันนี้นะครับเราเปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่ รถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ของเรานะครับ คือรุ่นนี้ MG4 Electric รถยนต์พลังงานไฟฟ้า 100% ในรูปลักษณ์ของรถยนต์ฮัชแบ็กที่ขับขี่สนุก ภายใต้คอนเซปต์ไอคอนนะครับ ก็คือความเป็นต้นแบบหรือมาตรฐานใหม่ในรถยนต์ไฟฟ้าที่มีความโดดเด่นไม่ซ้ำใคร New MG4 Electric นะครับ มีจุดเด่นเรียกว่ามากมายนะครับ ผมสรุปเป็น 4 ประเด็นด้วยกันนะครับ ประเด็นที่ 1 คือเรื่องของ Innovation หรือเทคโนโลยี เรื่องที่ 2 คือเรื่องของสมรรถนะ เรื่องที่ 3 คือเรื่องของระบบความปลอดภัย แต่เรื่องที่ 4 เรื่องของคุณภาพและมาตรฐานต่างๆ ในรถรุ่นนี้ ในเรื่องของเทคโนโลยีหรือ Innovation นะครับ MG4 Electric ถูกออกแบบอยู่บนแพลตฟอร์มของรถยนต์ไฟฟ้าโดยเฉพาะ ภายใต้ชื่อ Nebula Pure Electric Platform แพลตฟอร์มนี้นะครับสามารถพัฒนาให้ใช้กับรถยนต์ไฟฟ้าได้หลากหลายรูปแบบ ตั้งแต่รถฮัชแบ็ก ซีดาน SUV ไปจนถึงรถกระบะ แล้วก็มีสามารถจะรองรับความจุของขนาดแบตเตอรี่ได้หลากหลายความจุอีกด้วย รถรุ่นนี้นะครับติดตั้งมอเตอร์ไฟฟ้าใหม่นะครับที่มีสมรรถนะสูง ขนาดเล็กน้ำหนักเบา แบตเตอรี่เองเนี่ยขนาดความจุ 51 กิโลวัตต์ชั่วโมง ก็มีขนาดกระทัดรัด แล้วก็เบากว่าเดิม บางกว่าเดิม สามารถทำระยะทางได้ถึง 425 กิโลเมตร ตามมาตรฐานของ NEDC ในการชาร์จเต็ม 1 ครั้ง Curd Mode นะครับ หรือระบบ Regeneration กลับมาใช้อีกครั้งหนึ่งเนี่ยมีถึง 4 โหมดด้วยกัน ตั้งแต่น้อยไปจนถึงมาก แล้วก็มีระบบ Adaptive ด้วย ระบบระบายความร้อนเป็นแบบ Liquid Cooling System นะครับ ช่วยทำให้ สมรรถนะของรถเนี่ยมีความคงที่ แล้วยืดอายุการใช้งานของแบตเตอรี่ได้ยาวนานขึ้น ในเรื่องของสมรรถนะการขับขี่นะครับ รถรุ่นนี้แน่นอนครับ มี ออกแบบภายใต้แนวคิดของ Brick Dynamic ซึ่งต้องการให้รถคันนี้มีการขับขี่ที่เรียกว่าสนุกเร้าใจ ขุมพลังมอเตอร์นะครับ ให้แรงม้าสูงสุดที่ 170 แรงม้า แรงบิดสูงถึง 250 นิวตันเมตร ที่พิเศษก็คือครับ รถรุ่นนี้นะครับ วางมอเตอร์อยู่ด้านหลัง นั่นหมายถึงว่ารถรุ่นนี้รถที่ขับเคลื่อนล้อหน้าและล้อหลัง ซึ่งรถรุ่นนี้ก็จะแตกต่างจากรถยนต์ไฟฟ้าที่มีอยู่ในท้องตลาด ที่จะเน้นขับเคลื่อนด้วยล้อหน้า ผมได้ทดลองมาแล้วนะครับ เรียกว่าขับสนุกมากๆ ผมมั่นใจว่าทุกท่านก็จะมีความรู้สึกเช่นเดียวกับผม นอกจากนี้นะครับ รถคันนี้คุณจะสามารถเรียกว่ามีความมั่นใจในการขับขี่ด้วยช่วงล่างหลังนะครับ เป็นแบบ 5 Link นะครับ เรียกว่าเป็นระบบ multi-link ที่ติดตั้งในรถขนาดไซส์ compact นี้ นอกจากนี้นะครับ รถรุ่นนี้เนี่ยมีจุดศูนย์ถ่วงที่ต่ำ มีการกระจายน้ำหนักแบบสมมาตร 50-50 ทำให้รถนี่ยึดเกาะถนนได้เป็นอย่างดี เข้าโค้งได้ดีเยี่ยม ระบบการบังคับควบคุมนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นแบบธรรมชาติมากๆนะครับ ได้อย่างครบถ้วน ในเรื่องของระบบความปลอดภัยนะครับ ก็เรียกได้ว่าเราติดตั้งมาแบบจัดเต็ม นะ Advanced Synchronized Protection System เนี่ยเรียกว่าสร้างความมั่นใจหรือความอุ่นใจในการขับขี่ ระบบการขับขี่นะครับ ที่นอกเหนือจาก ที่พูดถึงเนี่ยก็คือเรื่องของ ADAS นะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบช่วยเตือน ระบบช่วยควบคุมการขับขี่ ระบบช่วยเบรกต่างๆนะครับ ก็มีมาอย่างครบถ้วน หรือแม้แต่ระบบตรวจจับพฤติกรรมการขับขี่ของคนขับเองก็มีมาอีกด้วย เป็นรถที่เรียกได้ว่าล้ำสมัย Advanced มากๆครับ ในเรื่องของคุณภาพและมาตรฐานนะครับ New MG4 Electric คันนี้นะครับ ออกแบบมาเป็น global model global model หมายถึงอะไรครับ คือรถรุ่นนี้จะวางจำหน่ายทั่วโลก ไม่ใช่เฉพาะเพียงกลุ่มประเทศใดประเทศหนึ่งเท่านั้นนะครับ เรียกว่าทั่วโลกจะมีรถรุ่นนี้วางจำหน่าย แน่นอนครับ MG4 ก็จะผ่านมาตรฐานต่างๆ โดยเฉพาะในยุโรป ไม่ว่าจะเป็นมาตรฐานด้านสิ่งแวดล้อม หรือ e-Mark รวมถึงข้อบังคับความปลอดภัยด้านสารเคมี และมาตรฐานระบบความปลอดภัยต่างๆ เป็นต้น ท่านแขกผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนทุกท่านครับ MG4 Electric นะครับ เราได้เปิด Pre-Booking ไปเมื่อวันที่ 15 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ เรียกว่าในเวลาเพียง 8 ชั่วโมง ก็มีคนให้ความสนใจนะครับ สั่งจองถึง 1,598 คัน MG ขอขอบคุณ ลูกค้าที่ให้ความไว้วางใจ และก็ให้การตอบรับเป็นอย่างดีในครั้งนี้ New MG 4 Electric นะครับจะมีจำหน่ายด้วยกัน 2 รุ่นย่อยครับ คือรุ่น D และรุ่น X นะพอพูดถึงนี้แล้วทุกคนจะมองแล้วว่าราคาจะเป็นเท่าไหร่นะครับ รุ่น D นะครับเป็นรุ่นมาตรฐานที่จะมาพร้อมกับระบบความปลอดภัย และก็อุปกรณ์อำนวยความสะดวกเนี่ยเรียกได้ว่าครบถ้วน แต่สำหรับรุ่น X นะครับจะมาพร้อมกับความเป็นรถสปอร์ตโฉบเฉี่ยว พร้อมอุปกรณ์ต่างๆ เพิ่มเติมอีก ไม่ว่าจะเป็นสีภายนอกที่เป็นแบบ two-tone นะครับหลังคากระจกมองข้างก็จะเป็นสีดำ ติดตั้งสปอยเลอร์หลังแบบ Twin Aero Wing ดูสปอร์ตโดดเด่นมากๆ นอกจากนี้นะครับยังมี Wireless Charger ในรถ พร้อมกล้องมองรอบคันแบบ 3 มิติ iSmart ก็มีการอัปเกรดเพิ่มฟังก์ชันเราเรียก Battery Doctor ซึ่งจะสามารถบันทึกวิเคราะห์พฤติกรรมการขับขี่ของผู้ขับนะครับ พร้อมกับให้คำแนะนำวิธีการดูแลรักษา แต่ช่วยให้แบตเตอรี่นะครับสามารถที่จะใช้ได้ยาวนานขึ้น สำหรับสีภายนอกนะครับ จะมีด้วยกันอย่างนี้นะครับ รุ่น D จะมีด้วยกัน4สีครับ ก็คือสีขาว สีเทา สีแดง แล้วก็สีดำสำหรับรุ่น X นะครับจะมีเหมือนกันแต่เป็นสี two-tone นอกจากสีสีที่ว่าแล้วนะครับ ก็จะมีสีพิเศษก็คือสี Brighton Blue คือสีคันนี้นะครับที่เราเห็นอยู่บนเวทีนี้ สีภายในนะครับในรุ่น D จะเป็นสีดำล้วน ในรุ่น X ภายในจะเป็นสีแบบ two-tone สีเทาดำนะครับ ราคาจำหน่ายนะครับ จะเป็นดังนี้ครับ ราคาจำหน่ายเนี่ย ที่จะประกาศวันนี้นะครับ เราจะแจ้งเป็นราคาสุทธิเลยนะครับ ผมย้ำอีกทีก็คือราคาสุทธิหลังจากหักส่วนลดมาตรการส่งเสริม แล้วก็สนับสนุนของภาครัฐไปแล้วนะครับ รุ่น D นะครับ มีราคาจำหน่ายอยู่ที่ 869,000 บาทครับ รุ่น X นะครับ มีราคาจำหน่ายอยู่ที่ เมื่อกี้คือ 869,000 บาท รุ่น X ก็คือ 969,000 บาท ราคายังไม่ถึงล้านนะครับ คุณจะได้รถที่มีสมรรถนะขนาดนี้นะครับ ผมเชื่อมั่นว่า ด้วยราคาดังกล่าวนะครับ รถรุ่นนี้เนี่ย คุ้มค่าจริงๆ ผมมั่นใจว่าเทียบกับสมรรถนะที่คุณจะได้จากรถคันนี้ คุณจะหารถคันอื่นในท้องตลาดไม่ได้แน่นอน ทั้งนี้นะครับเราจะเริ่มทยอยส่งมอบรถให้กับลูกค้าตั้งแต่เดือนธันวาคมนี้เป็นต้นไป นอกจากเรื่องของตัวรถแล้วนะครับ MG เรายังคำนึงถึงเรื่องของ EV Ecosystem นะครับ แน่นอนครับ MG เรายังคงมีเป้าหมายที่จะขยายสถานีชาร์จเร็วของเราเนี่ยออกไปทุกๆ 150 กิโลเมตร ทั่วประเทศจะต้องมีสถานีของเราเนี่ย